สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายที่เคารพรักสุผู้สุคน มาเด้อจ้า มาอีกแล้วหนึ่งเมนูก็คือ เศษเนื้อใต้บาดาล ได้มาจากเพจเอื้อยเก๋ เอื้อยเก๋ติดครัวค่ะ เอื้อยเก๋ติดครัวนะคะ เศษเนื้อใต้บาดาล มาจ้ะ มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าล่ะ มาค่ะ ใครหิวมารวมตัวกันตรงนี้ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก เศษเนื้อใต้บาดาล ผู้ใดอยากเห็นสูตรก็ไปเอานำเพจเอื้อยเก๋เด้อ แซ่บ เอื้อยเก๋ติดครัว มาจ้ะ มันจะติดเอ็นติดมันแหน่จักหน่อยค่ะ เศษเนื้อนี่ มา คำเดียว แบบ เฮ็ดตอนสีใหญ่ๆ จักหน่อย มันจั่งได้หยำ โอ้ย ฮ้อน ลวกมือ มันจั่งได้หยำ เป็นหยังคือต้องเป็นเศษเอ็นกับ <coughs> เอ้ย เป็นหยังคือต้องเป็นเศษเนื้อติ มันมีเม็ดมันกับเอ็นแทรก สุดยอด เนี่ย ฟ้าก็ฮ้อง ฝนสิตก แซ่บแฮงคัก โอ้โห แต่เมนูนี้ต้องใช้ <coughs> เวลาตุ๋นเนี่ยจักหน่อยเด้อค่ะ ฟ้าฮ้อง โอ้ย สุดจัด สุดปัตตภี คนใจฮ้อนนี่เฮ็ดบ่ได้ มันโดน ค่ะ ตุ๋นไว้เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงพุ้นใด เพราะว่าเอ็นมันสิเปื่อย มันสิเผ็ดฮ้อนข้างใน กินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวสวยฮ้อนๆ ก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้ แซ่บเบิด มา ไปไป โอ้ย ทั้งเผ็ด ทั้งฮ้อน ทั้งแซ่บ เนี่ย Very good คือเอเกเพิ่นว่า ค่ะ คลิปต่อไปสิเอาหยังมาสู่กินสู่เบิ่ง รอติดตามชมคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อน ฮ้อนเผ็ด <laughs> บ่ไหวค่ะ เผ็ดมาก ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ